ดีค่ะ วันนี้เรามาทำต้นเดฟกันนะคะ เริ่มกันเลยนะคะ นำกระถางขนาดเล็กมาค่ะ เจาะรูด้วย หัวแรงนะคะ เจาะไปเลย ได้แบบนี้คุณผู้ชมก็ใส่โอเอซิสเข้าไปด้านในค่ะ พักไว้นะคะ ต่อไป นำหลอดนมมานะคะ ตัดตรงปลายแหลมออกไปค่ะ แล้วคุณผู้ชมก็ ใช้ที่สอยได้ แบบนี้ ประมาณเซนครึ่งนะคะ เสียบเข้าไป ได้แบบนี้ ความยาวที่ 21 เซนหรือ 20 เซนก็ได้ค่ะ เป็นเส้นสำหรับแขวนนะคะ ได้แล้วแบบนี้ Prapassorn ต้องการแบบนี้ทั้งหมด 4 เส้นนะคะ 4 เส้นแล้วค่ะ พักไว้นะคะ ต่อไปนำลวด เบอร์ 24 22 ได้ค่ะ คุณผู้ชมก็เสียบเข้าไปในรูแบบนี้เลย ดันขึ้นมาแบบนี้นะคะ ทั้ง 4 เส้นค่ะ เสร็จแล้ว คุณผู้ชมก็นำ หลอดนมที่ทำไว้เสียบเข้าไปเลยนะคะ ทั้ง 4 เส้นเลยค่ะ แค่นี้เองเราก็ได้ กระถางแขวนแล้วนะคะ เห็นไหมเอ่ย คุณผู้ชมนำก้านลวดสำเร็จมานะคะ เบอร์ 22 ค่ะ แล้วก็นำคัตเติ้ลบัดมานะคะ 5 อันค่ะ แล้วแต่จะทำ เดฟยาวแค่ไหนนะคะ คุณผู้ชมนำ ที่สอยได้นะคะ ทิ่มเข้าไปแบบนี้ประมาณ 1 เซน แล้วก็เสียบ ในแบบนี้นะคะ แล้วคุณผู้ชมก็นำลวดใส่เข้าไปค่ะ ตรงปลายก็พับลวดมา แบบนี้ บีบให้แน่นๆ ได้แบบนี้นะคะ พักไว้ค่ะ นำหลอดสีเขียวขนาด 8 มิลมาค่ะ ตัดที่ความยาว 3 เซนครึ่งเกือบๆ 4 เซนก็ได้นะคะ พับครึ่งค่ะ ตัดเป็นรูปกลีบใบนะคะ ได้แบบนี้ กลับด้าน เจาะรูให้มัน คลายออกค่ะ ด้วยปลายกรรไกรรองด้วยสมุดทุกครั้งนะคะ แล้วจะสวยค่ะ ได้แบบนี้ ให้คุณผู้ชมทำจำนวนเท่าที่ต้องการเลยนะคะ ว่าจะให้เส้นยาวแค่ไหนค่ะ แบบนี้นะคะ พักไว้ค่ะ ให้คุณผู้ชมนำก้านลวดที่เราทำไว้นะคะ แล้วคุณผู้ชมก็เสียบเข้าไปเลยค่ะ แบบนี้ แล้วคุณผู้ชมก็ใส่กาวร้อนนะคะ ได้ประมาณนี้นะคะ เห็นไหมเอ่ย คุณผู้ชมก็ดัดให้มันงอๆดูเป็นธรรมชาติ เพราะเราใส่ลวดเข้าไปด้านใน แบบนี้ นะคะ แล้วก็นำไปปัก ในกระถางที่เราทำไว้นะคะ ก็นำกระถางที่เราทำไว้นะคะ นำ ก้านที่เราทำไว้งอไว้ เสียบเข้าไปเลยค่ะ แค่นี้เราก็ได้โมบายสวยๆแล้วเห็นไหมคะ ลองไปทำกันดูค่ะ ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ